สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ จะส่งสินค้าแพ็คของนะคะ ส่งของทุกวันทุกวัน
อย่าลืมหมวกให้แกด้วยนะหมวกอ่ะ คนที่แกสั่ง50กับหมวกอ่ะถ้าหมดโปรแล้วคือหมดโปรนี่นะหมดหมวกคือหมดโปรนะ
ถ้าหมวกหมดคือหมดโปรสำหรับผ้าคามนะใช่ไหม
ใช่ที่ห้าตัว
สำหรับเสื้อคาม
แถมหมวกอ่ะ ถ้าหมดคือหมดโปร
ตอนนี้ มีโปรใหม่เพิ่มนะคะ
โปรใหม่มุกทหารนะห้าตัวแถม
ตอนนี้เป็นผ้ามัดย้อมมุกดาหารจะซื้อ5ตัวขึ้นไปแถมเสื้ออีก1ตัวนะคะ โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะคะ จนถึงวันเกิดป้าเลยใช่ไหมโปรนี้
เอาวันนี้ก่อน
เอาวันนี้ก่อนใช่ไหม เอาแค่วันนี้ก่อนนะคะโปรนี้นะคะโปรคิดเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ที่นี้เลยโปรอ่ะ
โปรคิดวันนี้เอาวันนี้ก่อนนะคะ
หมดพอดีจ้าหม
นี่หมวกหมดพอดีหมวกหมดแล้วบอก อ้าวแปลว่าหมดโปรแล้วนะคะหมวกหมดแล้ว ต่อไปก็จะเหลือแค่โปร เสื้อมุกดาหาร5ตัวขึ้นไปแถมอีก1ตัวนะคะเลือกไซส์ได้แต่เลือกสีไม่ได้นะคะ นี่นะคะก็วันนี้ก็ทำอยู่2คนนะคะวันนี้ เดี๋ยวให้คนท้องเป็นคนตอบแชทเดี๋ยวนกจะเป็นคนแพ็คนะคะ ช่วยๆกันนะคะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
5 แถม 1นี่ทั้งภาคกลางทั้งมุกดาหารเลย
อ๋อ5แถม1นี้คือทั้งผ้าคามแล้วก็มุกดาหารนะคะ ป้าบอกสำหรับโปรวันนี้นะคะโปรวันนี้นะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้โปรนี้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าให้แยกกันนะมุกก็มุกคามก็คาม
ให้แยกกันมุกก็มุกคามก็คามนะคะแยกกันนะ นี่นะคะ คืนกำไรให้แก่ลูกค้า FC ทุกท่านนะคะ นี่ กระเป๋าก็ มีกระเป๋าเป้นี่เหลือไม่กี่ใบแล้วนะคะกระเป๋าเป้เหลือประมาณ 5-6 ใบเนาะที่เป็นลายใหม่มานะคะเป้ใหญ่เหลือประมาณ6ใบ 6-7 ใบ เป็นลายใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะลายประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้ก็ ส่วนเป้ลายนี้จะ 1,150 บาทแต่เป้ตัวนี้ 1,050 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน 1,050 บาทลายน่ารักด้วยนี่ แต่อันนี้มันจะใบใหญ่หน่อยก็ 1,150 บาทนะคะรวมส่งแล้วนะ ส่วนเซตนี้นะคะเซตในหุ่นนี้นะคะ 2,900 บาท รวมส่งแล้ว ส่วนผ้ามัดย้อมนะคะ ราคา 250เพื่อมัดย้อมมุกดาหาร 250 นะคะ พร้อมส่งนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าตัวนี้ที่นกเมื่อคืนลดราคาไปเหลือ 250 บาท เพราะว่ามันเหลือไม่กี่ใบ อันนี้ 300 บาทรวมส่งนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้ก็จาก 1,500 เหลือ 1,300 1,500 เหลือ 1,300 นะคะ ลดราคาไปเลย แต่เห็นเมื่อคืนบอกว่ามีคนจองแล้ว2ตัวแต่ไม่แน่ใจ ต้องรอดูกันนะคะ ว่าจะเหลือกี่ตัวนะคะ นี้เป็นเสื้อมัดย้อมมุกดาหาร แล้วก็เป็นส่วนเป็นเสื้อคามนะคะ เสื้อคามจะ 299 บาทรวมส่งนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ทั้งชุดนะคะ เอว 29 เนาะ 2,900 นะคะ เป็นเซ็ตกระโปรง แล้วก็มีกางเกงตัวละ 1,600 บาทรวมส่งนะคะ เมื่อคืนนกก็ได้โชว์ไปแล้วนะคะนี่
โอเค เอาต้องเก็บแล้วนี่
แล้วก็มีผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ผืนละ 299 บาท
เป๊ะนะสีขาว
มีสีเทา สีครีม สีทอง แล้วก็มีสี
มาตั้งไกลเลยเธอละ
โอรสนะคะ สีโอรส แล้วก็มีสีชมพูแบบชมพูแบบชมพูพาสเทล นี่แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นงานฝีแบบว่างานชาวบ้านนะคะนี่ ใช้ฝีมือ ราคาอยู่ที่ 450 บาทรวมส่งนะคะ มีใบเดียวใบสุดท้ายนะคะ สวยนะเนี่ย ข้างในเป็นกระเป๋า ข้างในเป็นหนังนะคะ แต่ข้างนอกจะเป็นแบบนี้ แต่ขอบดำนี่เป็นหนังนะ แล้วก็มีกระเป๋าค่ะ กระเป๋า 1,050 บาท สำหรับใครที่สั่งจองไว้ก็โอนมานะคะ ถ้าไม่โอนเราจะตัดสต็อก 3 วัน เราจะค้างไว้ให้ 3 วัน ถ้า 3 วันไม่โอนเราจะหลุดจองเป็นหลุดจองไปเลยนะคะ อันนี้เสื้อคามก็เหลือไม่กี่สีกี่ไซส์นะคะ ตอนนี้ นี่สีแดงยังมีอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนมุกดาหารนี่มีสีเหลืองแบบลายจักรยานมีอยู่นะคะ บางไซส์ แล้วก็สีแดงก็มี สีแดงนี่เกือบมีเกือบทุกไซส์นะ สีแดงลายจักรยานนะคะ นี่สีเหมาะกับสงกรานต์มากๆเลย ถึงไม่ได้เล่นก็ใส่เสื้อที่มันเหมาะกับสงกรานต์ไปก่อนนะคะ นี่ กางเกงนี่เหลือกี่ตัวพวกนี้กางเกงมีลายนี้นะคะแล้วก็ ลายตาราง1ตัว ลายตรงแบบนี้มี2ตัว อันนี้สำหรับอันนี้เป็นตรงที่โอนจองไอยังไม่ได้โอนนะคะแต่ว่าจองไว้แต่ถ้า3วันแล้วยังไม่โอนมา ขออนุญาตนะคะอนุญาต ปล่อยของต่อนะคะเพราะว่า เราก็ต้องรันให้สำหรับคนที่สนใจนะคะ ใครที่ ใครที่สั่งจองแล้วยังไม่โอนก็โอนมาเลยนะคะที่บัญชีป้าแตนนะคะบัญชีนี้เลย บัญชีนี้นะคะ ให้ดูอีกที โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะนกก็ฝากด้วยนะคะฝากเซรั่มโซนกด้วยนะคะเซรั่ม198 บาทเท่านั้นตัวนี้นกใช้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะรอยดำรอยแดงนะคะหรือหน้าที่แพ้สารมานะคะก็ใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะที่สำคัญค่ะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ